ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะของรถที่เลิกทำการตลาดในประเทศไทยไปแล้ว นั่นก็คือราคามือสองดีๆค่ะ อย่างข้างตัวใหม่นะคะ คือเจ้า Toyota CHR นะคะ ตัวท็อปไฮบริดเลยนะ ราคาเหลือแค่เพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น เรียกได้ว่าราคาคือเลิศมาก สำหรับเจ้า chr นะคะ ถือว่าเป็นรุ่นเดียวของ Toyota เลยค่ะ ที่เขาขายดีไซน์ ขายงานที่ดูแปลกใหม่และมีความล้ำสมัยนะคะ คู่แข่งของเขาคือเจ้า Honda เอช อาร์ วี Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะคะ หน้าตาคันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสู้ได้แบบสบายๆ โดยปกติแล้ว Toyota หน้าตาเขาจะดูแก่ดูมีอายุกว่าคู่แข่งใน segment เดียวกันเสมอนะคะ แต่ว่าคันนี้สอบผ่านฉลุยค่ะ แต่สิ่งที่แลกมา สอง อย่างด้วยกันค่ะ หนึ่งนะคะก็คือรูปทรงคูเป้แบบนี้ค่ะทำให้เสียพื้นที่ที่นั่งแถวสองลงไป คือมันนั่งได้แต่ว่ามันคับแคบนะคะ headroom เนี่ยจะเหลือไม่เยอะ และอย่างที่สองค่ะ มาจากเหตุผลเดียวกันนะคะ พอเสาซีละลาดแบบนี้ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังค่ะ มันทำให้เก็บของได้น้อยลง แต่เขาแก้เกมให้ได้นิดนึงนะคะ ด้วยการเบาะสามารถพับได้นะคะ ก็เพื่อเป็นทางเลือกใครที่ขนของเนี่ยไม่ได้เยอะจนเกินเหตุนะคะ คันนี้จริงๆเขาก็จุได้โดยการพับเบาะแถวสองลงนั่นเองค่ะ และสำหรับเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยเจ้า diffuser นะคะ บอกเลยว่ามันมีประโยชน์มากๆนะคะทำให้รถคันนี้มีค่าความลู่ลมที่ต่ำมากๆ คล้ายๆกับพวก Porsche แบบนี้แหละค่ะ เรียกได้ว่าน้องเขาไม่ได้ติดมาเพื่อความหล่อเท่อย่างเดียวนะคะ แต่มีประโยชน์ด้วย และเพื่อตอกย้ำนะคะ ความล้ำสมัยความทันสมัยของเจ้าคันนี้ค่ะ เข้ามาข้างในปุ๊บนะคะ ก็รู้สึกเลยเมื่อเทียบกับรถตอนที่เขาออกมาพร้อมๆกันคันนี้คือล้ำสุดอะไรสุดจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าตาพวงมาลัย ต้องบอกตามตรงนะคะ ว่าเราไม่เคยเห็นดีไซน์หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ จากฝั่งโตโยต้าคือปกติแล้วเนี่ยก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่สูงอายุไม่มีลูกเล่นอะไรมากมาย อันนี้มันดูมีความเว้าความโค้งอะไรต่างๆ เยอะอยู่นะคะ และที่ชอบนะคะก็คือกระจกไฟฟ้าออโต้สี่บาน เคยไหมคะ คือหมายว่ามันเป็น option ที่ไม่น่ายากและไม่น่าแพง แต่หลาย ๆ ค่ายเขากับกักนะ เวลากดแล้วเราต้องกดค้างไว้นาน ๆ ถึงจะลงได้ใช่ไหมคะ หรือให้มาออโต้ส่วนใหญ่ก็ให้มาแค่ข้างคนขับ เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่อยากให้ใส่มาทุกรุ่นย่อยอะไรต่างๆ ได้แล้วนะคะ option นี้ ในเรื่องของการเชื่อมต่อนะคะ เราก็สามารถเชื่อมต่อแบบต่อสายแบบนี้ก็ได้หรือว่าแบบบลูทูธก็ได้นะ แต่เวลาที่ต่อสายอ่ะใหม่รู้สึกว่ามันรกรุงรังนิดนึงนะคะ แต่เจ้าของเดิมเขาก็มีการแบบมีที่เสียบมือถือไว้ตรงนี้เนาะก็คงแบบช่วยให้มันง่ายขึ้น แต่โดยรวมก็มีความลุงลังลุงลังอยู่พอที่เสียบมันอยู่ด้านบนนะคะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยโตโยต้าชอบทำแบบนี้มากนะ รุ่นใหม่ๆจริงๆแล้วคันอื่นๆนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะอยู่บริเวณด้านล่างกันนะ แบบพวก Honda พวกอะไรนะคะ ก็คือลดความลุงลังพลุงพลังตรงนี้ได้ ซึ่งหมายว่าก็เออเป็นประโยชน์นะที่มันย้ายลงมาข้างล่างค่ะ ส่วนของหน้าจอทัชสกรีนเรามาสัมผัสกันให้ดูนะ คือความเร็วเนี่ยอาจจะเจ็ดเต็มสิบ แต่ว่าสีสันนะหรือว่าความสู้แสงเขาสู้แสงนะคะ อันนี้คือถือว่ามองง่ายไม่ยากอะไรนะคะ กล้องหลังนะคะก็มีมาให้เรียบร้อย ส่วนเซ็นเซอร์คันนี้มีมาให้รอบคันนะคะ ก็ถือว่าทำให้การขับขี่ก็ค่อนข้างง่าย ความคมชัดเนี่ยไม่คมเท่าไหร่เลยกล้องเอาไปแค่เจ็ดเต็มสิบเท่านั้นจ้ะ แอร์เป็นแบบแอร์ดิจิตอลเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับระบบ nanoe นะคะกรองฝุ่นต่างๆ ก็มีมาให้เรียบร้อย ตอบรับกับโลกยุคนี้ดีค่ะ ส่วนบริเวณตรงนี้นะคะ เขามีความแข็งแรงนะ คือถ้าเราจะทำแบบโยกโยกใดๆนะคะ ก็คือไม่โยกค่ะ มาตรฐานโตโยต้าก็คืออึดถึกทนนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรพัง คันนี้ก็น่าจะคล้ายกัน เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้เรียบร้อยค่ะ พื้นที่เก็บนะคะ เขาจะแบบเหมือนเน้นดีไซน์ไปเยอะนิดนึงนะคะทำให้พื้นที่เก็บของเนี่ยไม่ได้มีเยอะ อย่างตรงนี้เป็นช่องวางแก้วขนาดใหญ่ ช่องวางแก้วขนาดใหญ่ ปกติแล้วรุ่นอื่นๆ บางทีมันจะมีที่วางของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆใช่ไหมคะ ตรงนี้ตัดไปเกือบหมด มีแค่ช่องเล็กๆข้างบนอันเดียวค่ะ แล้วก็ช่องเก็บของตรงนี้ก็ตามมาตรฐานทั่วไปนะคะ ส่วนตัวเบาะเองเนี่ยบอกเลยว่านั่งสบายนะขับทางยาวจริงๆสบายใจหายห่วงได้ และพื้นที่ที่นั่งโดยสารต่างๆ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะคะ ตัวเบาะเองนั่งสบายประมาณหนึ่งเลยนะคะ หมายว่าทั้งหมดทั้งมวลปัญหาไม่ได้อยู่ที่คนขับเลยค่ะ ปัญหาส่วนใหญ่น่าจะไปอยู่ที่ที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังมากกว่า เดี๋ยวเราไปดูกัน ต่อกันที่ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นี่เลยค่ะ legroom นะคะ แล้วก็ headroom ส่วนตัวใหม่สูงแค่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเลย หมายว่าคนจะเริ่มมีปัญหาที่ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ขึ้นไปนะคะ อาจจะรู้สึกว่า headroom เนี่ยไม่เหลือมากพอค่ะ legroom จริงๆ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเหมือนกัน อันเนี้ยเราก็เอามาเทียบได้นะคะว่าสมาชิกของเราในบ้านเนี่ยส่วนสูงประมาณไหนเหมาะกับรถคันนี้หรือเปล่า เพราะมันดันเป็นทรงลาดแบบนี้หรือทรงคูเป้นั่นเอง อย่างถัดมาที่ต้องพูดถึงนะคะ คันนี้ไม่มีแอร์หลังมาให้นะ แล้วก็บริเวณที่เก็บของค่ะ key หลักๆจะอยู่ที่บริเวณนี้คือที่เบาะนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้ให้ผ่านนะคะ สอบสอบผ่านกับที่เก็บของตรงนี้ เพราะว่ามันไม่เป็นตะข่าย ถ้าเป็นตะข่ายนี้คือตกทันทีนะ ทุกคนจะรู้ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ลืมพูดถึงเลยค่ะ นั่นก็คือเจ้าหน้าต่าง หน้าต่างมันบานเล็กนะคะ ปกติแล้วอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไร แต่ถ้าเราวิ่งทางไกลวิ่งต่างจังหวัดจะรู้สึกว่ามันทำให้ดูคับแคบโดยไม่จำเป็นนะคะ แล้วก็มันทำให้ดูแบบ เหมือนติดเกาะติดอะไรอยู่เหมือนกันนะ แบบในเรือที่มีหน้าต่างดูกลมๆเล็กๆ feeling คล้ายๆอย่างนั้นเลยค่ะ มันดูมืดแล้วก็แคบ เจ้าคันนี้นะคะเป็นเครื่องเบนซินไฮบริด หนึ่งจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า ตัวเลขอาจจะฟังดูไม่ได้หวือหวาอะไรนะคะ แต่อย่าลืมนะว่าคันนี้เป็นเครื่องไฮบริดค่ะ มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเขาช่วยเร่งได้ทำให้เราไม่ต้องฝืนเค้นความเร็วอะไรมากมาย โตโยต้าทำเครื่องไฮบริดมานานไว้ใจได้อยู่แล้ว และอีกจุดเด่นหนึ่งของ chr ก็คือพวงมาลัยของเขานะคะ น้ำหนักกำลังดีเลยควบคุมง่าย และตัวรถเนี่ยก็ตอบสนองได้ฉับไวมากๆ ปกติแล้วนะคะ รถ เอส ยู วี character ตอนขับมันจะไม่ค่อยทันใจเท่าไหร่ มันจะติดอืดนิดนึงนะ แต่ว่า chr คันนี้สามารถทำได้ค่ะ ถือว่าเซอร์ไพรส์นะ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของเจ้า Toyota CHR นะคะ รุ่นตัวท็อปปี สองพันสิบเก้า ที่ราคาแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทค่ะ รถอเนกประสงค์น่าใช้สำหรับใหม่นะคะ ข้อติมีแค่ สอง อย่างด้วยกันนะคะ คือ Headroom Legroom สำหรับที่นั่งผู้โดยสารตอนหลัง และพื้นที่เก็บสัมภาระที่ไม่ได้เยอะมากค่ะ ถ้าใครไม่ได้ติด สอง อย่างนี้ คันนี้ต้องตอบโจทย์แล้วนะคะ และใครที่กลัวเรื่องแบตเตอรี่ไฮบริดนะคะ ต้องบอกแบบนี้ว่า Toyota ทำมานานนะคะ เรื่องราคาแบตเตอรี่ตอนนี้ราคาดีมากข้างนอกมีเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยเรียกได้ว่า สามหมื่น แบบนี้รับจบได้เลยนะคะ เทียบกับอัตราการประหยัดน้ำมันแล้ว คิดว่าได้ไปยังคุ้มอยู่ดีค่ะ